はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมกำลังเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวมออกซิเจนใน part แรกของซีซั่นใหม่นี้นะครับ เย่ก็ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้เล่นเกมนี้กันไปแล้วกี่ดวงว่าก็เริ่มจากดาวพื้นฐานแรกใช่ไหมจากนั้นก็จะเป็นดาวอาโบเลีย ดาวราม แล้วก็ดาววาลเคเนียนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะถือว่าเป็นดาวดวงที่ 5 กันแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆเป็นคนโหวตใช่ไหมว่าจะให้ผมเล่นดาวดวงไหนเป็นดาวต่อไป แต่ว่าในครั้งนี้ผมขอเลือกเองนะครับ และในครั้งนี้ผมก็จะเริ่มเกมใหม่ แล้วก็จะขอเลือกดาวที่ตามปกติแล้ว มันจะไม่ได้อยู่ใน list ตามปกติเลยนะครับ คือมันจะเริ่มจากดาวพื้นฐานแรกที่แบบเป็นดาวเทอร่าใช่ไหมแล้วก็ไล่ไปทางขวาเรื่อยๆจนมีทั้งหมด 9 ดวงด้วยกัน แต่ว่าในครั้งนี้ผมขอเลือกดาวที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้เลยนะครับ ก็คือดาว Minibase นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันเป็น mod นะ มันเป็น mod ที่จะเป็นการสร้าง map แบบ challenge ขึ้นมา คือตามปกติเนี่ยมันจะมีแบบพื้นที่แบบมหาศาลมากใช่ไหมแต่ว่าในครั้งนี้มันก็สมชื่อเลย มันคือ Minibase มันคือฐานสุดมินิของเรานะครับ คือเราจะอยู่ในพื้นที่แบบเป็นโซนที่แบบจำกัด แล้วก็จะมีทรัพยากร แล้วก็อะไรที่แบบว่าต้องคอยดูแลแบบค่อนข้างจะแคบมาก เพราะฉะนั้นก็เลยจะมาเล่นแบบนี้เพื่อ challenge ตัวเองกันสักหน่อยนะครับสำหรับแบบ Minibase ที่บอกไว้ก่อนนะครับว่า mod ตัวเนี่ยเราจะสามารถทำการปรับแต่ง map ของเราเองได้ด้วยว่าจะให้มันเล็กกว่านี้ หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ยังสามารถทำการตั้งค่าได้ แต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะขอเล่นแบบค่า default เริ่มต้นให้ดูกันเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ โอเคแปะโอเคทำการเลือก dupe หรือสารพัดของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขอใช้ combo เดิมกันละกัน ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขุดการเลี้ยงสัตว์แล้วก็การวิจัยนะครับ เริ่มจากคนแรกจะเป็นเนล เนลเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขุดบวก7เลยนะครับ ข้อดีเป็นลิ้นจระเข้ ส่วนข้อเสียก็คือจะไม่สามารถทำอาหารได้ คนที่2จะเป็นเบอร์ที่จะมีความสนใจที่เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์แล้วก็การเพาะปลูกไปเลยนะครับ2อย่าง ซึ่งข้อดีคือเป็นนักตกแต่งภายในหมายความว่าสามารถไปสายศิลปะได้ แล้วก็ข้อเสียก็คือจะไม่สามารถทำการรักษาให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ส่วนคนที่3ก็จะเป็นออโต้ ออโต้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยบวก7ไปเลย ข้อดีก็คือจะมีความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าข้อเสียก็คือจะไม่สามารถทำการต่อสู้ได้นั่นเองนะครับ โอเค ก็จะเลือก3คนนี้มาเป็น3คนแรก แล้วผมก็คิดว่าน่าจะเป็น3คนเนี่ยที่จะใช้ชีวิตอยู่ใน Minibase ของเราไปยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่ออาณานิคมว่าเป็นมินิไปกันละกันเนอะไม่อยากคิดมาก โอเคทำการออกลุยแหวมาถึงกันแล้วนะครับ เตรียมตัว ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ขออ่านกันแล้วกันเนอะโอเค กดเริ่มต้นไปแล้วก็ทำการหยุดเกม หยุดเกม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนี้ก่อน เนื่องจากว่ามันเป็น Minibase ใช่ไหมครับ และนี่ก็คือดาว Minibase ของเรา มีแค่นี้ครับ <laughs> เล็กกระทัดรัดสุดๆไปเลย <laughs> โอ้โหแกก็เล็กเกินไปได้บางทีเนี่ยครับอันเนี้ยคือดาวที่เราจะได้เล่นกันต่อจากนี้ไปนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเล็กแค่นี้เอง แล้วก็โดยรอบเนี่ยมันจะถูกหุ้มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่านิวโตเนียมนะครับ ก็คือแร่ที่เราจะไม่สามารถทำการขุดได้ แต่ตรงนี้มันยังใจดีนะ มันให้หิน abyssalite มา ซึ่งตรงจุดเนี่ยคือจุดที่เราจะสามารถขึ้นไปข้างบนได้ แต่ถ้าหากขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็สร้างอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือจุดสูงสุดของดาวดวงนี้แล้ว หรือก็คือเราจะไม่สามารถสร้างเกี่ยวกับแท่นขุดเจาะอัตโนมัติเก็บฝุ่นเลโกลิกอะไรเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่านี่คือดาวแห่งมินินะครับดูอีกรอบหนึ่งดูสิ โอ้โห ดาวเล็กแค่นี้เองอะ <laughs> มันมินิสมชื่อจริงๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันทีละอย่างเนอะว่าเรามีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเรามีสารพัน3คนที่เลือกมาใช่ไหมในกล่องอาหารมีอะไรเอ่ยกล่องอาหารจะมีเรื่องเกี่ยวกับแท่งสารอาหารนะครับ20 กิโลกรัมงั้นเหรอ โอเค พอมีชีวิตอยู่ได้นิดนึง ส่วนทางด้านซ้ายตรงนี้รู้สึกว่ามันจะมีแร่นิวโตเนียมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ หรือก็คือข้างในเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับปล่องเจเซอร์อยู่ข้างในด้วยเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันหน่อยซิ ตรงนี้ขอเรียกระดับงานให้แบบเป็นระดับสูงสุดไปเลยนะครับทะดึง ตรงนี้ก็คือจะเป็นบ่อพ่นน้ำเน่านะครับ ปล่องเจเซอร์ที่พ่นน้ำเน่าเนี่ยเราจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับน้ำเน่าออกมา แต่ว่ามันจะเป็นน้ำเน่าที่มีเชื้อโรคติดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตรวจสอบอันอื่นหน่อยซิ ทางขวาตรงนี้นะครับ นี่เห็นชัดเจนมากเลย มันคือภูเขาไฟเหล็กนะครับ <laughs> ภูเขาไฟเหล็กตรงนี้เหรอ แสดงว่าเราจะได้รับเหล็กมาฟรีๆนะครับ แต่ประเด็นคือเราต้องเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าความร้อนนั่นเอง โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งไป ข้างล่างนี้นะครับจะเป็นโซนแมกมาใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่ามันจะกั้นโซนกันด้วยตัวแร่ abyssalite นะครับ เดี๋ยวขอตรวจสอบอุณหภูมิหน่อยซิ <laughs> เดี๋ยวนะข้างบนสีเขียวใช่ไหมอุณหภูมิตรงเนี้ยประมาณสัก 20 กว่าองศานะครับ แต่ว่าช่วยดูข้างล่างหน่อยสิ ข้างล่างตรงนี้ 1,700 โอ้โห render map ได้สุดยอดมากเลย คือ1บล็อกตรงเนี้ย 20 อีก1บล็อกตรงนี้ 1,700 ว้าว <laughs> อุณหภูมินี่ต่างกันสุดขั้วมากเลย โอเค ไม่ต้องเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า แล้วก็จะค่อยๆพูดกันไปทีละเรื่องเนอะ เริ่มจากตอนแรก เราจะต้องการสิ่งที่เป็น ห้องอะไรนะ ห้องน้ำใช่ไหม ซึ่งห้องน้ำนะครับ เราต้องทำการขุดดินก่อนใช่ป่ะ ตรงนี้มันจะมีเรื่องน้ำใสอยู่เหรอ น้ำใสตรงนี้มันมี 38 กว่ากิโลกรัม แสดงว่ามันจะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย งั้นก็สามารถขุดทะลุผ่านไปได้เลยนะครับ งั้นก็ขอขุดตรงนี้ไป ทางขวาก็ทำการสั่งขุดไปถึงไหนดี ขุดไปไกลๆเลยก็แล้วกันมา ขุดตรงนี้ยาวไปจนถึงตรงนี้ เอ้ยไม่ดีไปถึงแหล่งน้ำกันเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคทำการสั่งขุดไป เอ้าเดี๋ยว มันมีหินที่ขุดไม่ได้ด้วยเหรอ <laughs> เอาแล้ว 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 โอเค งั้นก็ทีนี้ต้องมีการขุดข้ามตรงนี้ไป ขุดไม่ได้ด้วย เอ๊ะ ตรงไหนขุดได้ไหมเนี่ย โอ้เห็นทีต้องมีการสร้างทางอ้อมกันสักหน่อยนะครับ โอเค งั้นก็ขุดไปก่อนเลย ตอนนี้ก็เริ่มเล่นเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาตรงนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำแนะนำเล่นเกมกันก็ขอทำการปิดไปก่อนนะครับโอเคทำงานขุดไปเรื่อยๆเล่นเกมนิดนึงตรงนี้มันจะมีน้ำไหลออกมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันเป็นน้ำที่ปริมาณมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะงั้นก็สั่งให้สารพัดเนี่ยทำการเช็ดถูไปได้เลยนะครับจะได้นำน้ำตรงเนี้ยมาใช้ในการทำเป็นห้องน้ำกันละกันแล้วก็อย่างหนึ่งคือตัวแท่นพิมพ์อันนี้นะครับคือตามปกติแล้วอ่ะตัวแท่นพิมพ์เราจะมีการได้รับไอเทมหรือว่าในเรื่องของสารพันเพิ่มมาใหม่เนี่ยมันจะเป็นประมาณสัก3วันแต่ว่า mod ตัวนี้มันจะมีการปรับให้เราสามารถรับได้ให้มันถี่ขึ้นด้วยนะครับซึ่งค่าเริ่มต้นของมันเนี่ยมันจะเป็น2วันนะหรือก็คือผ่านไป2วันผมก็จะได้รับในเรื่องของไอเทมจากตัวแท่นพิมพ์อันนี้มาใหม่เรื่อยๆนะครับโอเคทำการสั่งขุดไปเรื่อยๆเนอะทีนี้เรามาดูสิ่งก่อสร้างกันบ้างสิ่งก่อสร้างอย่างที่บอกไปว่าเราต้องการห้องน้ำงั้นเหรอก็คือจะเป็นส้วมหลุมนะครับและเราก็ต้องมีการวางสิ่งที่เรียกว่าอ่างน้ำล้างมือด้วย วางตรงไหนดีคือบางจุดเนี่ยมันยังเป็นโซนที่เราไม่น่าจะขุดไปได้ใช่ไหมแถบตรงนี้น้ำโอ้โห เราจะเอาน้ำตรงไหนดีทางขวาเดี๋ยวทางขวาตรงนี้ผมขอยกเลิกก่อนกันละกันนะครับคือตรงนี้เป็นจุดที่แบบมันไปไม่ได้เนอะตรงนี้ยกเลิกไปก่อนงั้นขุดไปทางซ้ายแทนทางซ้ายขุดยาวๆได้ปะ ทางซ้ายขุดยาวๆได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมี skill นักขุดเลยนะครับโอเคคนงานครับช่วยขุดต่อไปหน่อยจ้าใช่ลืมเร่งงาน <laughs> อันนี้เราต้องมีการตั้งค่ากันหน่อยนะครับเริ่มจากเนลจะเป็นสายการขุดใช่ไหมงั้นผมก็ขอให้เขาเป็นคนที่หากมีการสั่งขุดปุ๊บให้มาขุดก่อนเลยกันละกันคนถัดมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์แล้วก็การเพาะปลูกคนนี้ก็จะเป็นการวิจัยตามนี้นะครับโอเคเริ่มเกมกันต่อตอนนี้เราก็มีแฮชน้อยน่ารักมา1ตัวนะครับดับดินไปซะแล้วโอเคทางซ้ายเป็นไงบ้างขุดไปเล่นเกมนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของ skill เนื่องจากว่าตอนเนี้ยมันเพิ่งเริ่มต้นเกมในเรื่องของ skill เรายังไม่สามารถเลือกอัพได้นะครับจนกว่าแต้ม skill ตรงเนี้ยมันจะขึ้นเต็มหลอดแล้วก็ได้แต้ม skill มา1แต้มแล้วเราก็จะสามารถทำการอัพ skill ให้กับสารพันของเราได้นะครับโอเคขุดไปจ้าขุดไปตอนนี้ขอสร้างห้องน้ำก่อนกันละกันงั้นทางขวาตรงเนี้ยทำเป็นห้องน้ำกันละกันนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมคิดว่าในการเล่นครั้งเนี้ยผมเชื่อว่าคนไม่น่าจะเกิน10คนแน่นอนผมว่าเต็มที่อาจจะมีแค่6คนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอทำส้วมแค่อันเดียวก่อนกันละกันนะครับโอเคมาเริ่มจากอ่างน้ำล้างมือนะครับคือถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเริ่มจากการสร้างเรื่องเกี่ยวกับอ่างน้ำล้างมือก่อนก็คือจะขอวางเอาไว้ตรง ไหนดี ติ๊กตอกติ๊กตอกวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ทางขวาเนี่ยก็คือจะเป็นส้วมใช่ไหมส้วมไหนดูซิก็จะเป็นส้วมหลุมอันนี้นะครับทำการวางก่อสร้างไปโอเคคนงานทำรีบทำการสร้างนะจ๊ะแล้วก็ถัดมานะครับ ตัวอ่างน้ำล้างมือมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ต้องการน้ำใช่ไหมเราก็ต้องไปหาในแหล่งน้ำกันด้วยก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับโอเคคนงานช่วยขุดมาหน่อยจ้าแต่ตรงเนี้ยน้ำมันจะล้นมาทางขวาหรือเปล่าวะรู้สึกว่าปริมาณน้ำตรงนี้มันจะเยอะกว่าปกติซะด้วยนะครับงั้นแสดงว่าผมต้องมีการขุดเจาะพื้นที่ข้างล่างกันสักหน่อยเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลลงไปข้างล่างจะได้มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยคือจุดที่มันมีบ่อน้ำเน่าอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการแยกโซนในการใช้น้ำกันสักหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยจากตรงเนี้ย เราลงไปเลยดีกว่าผมขอลงไปทีละ2 2แบบนี้นะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยจะได้ไม่ต้องไหลทะลักมาตรงนี้ก็ขอเร่งงานให้สูงขึ้นหน่อยกันตรงนี้เร่งงานเป็นระดับ7ไป โอเคขุดข้างล่างก่อนนะจ๊ะเนื่องจากว่าข้างบนเป็นงานระดับ5นะครับคนงานก็เลยจะเน้นที่บริเวณข้างล่างกันก่อนโอเคตอนนี้ก็มีการแจ้งเตือนด้วยแน่นอนมาเต็มไปหมดเลย <laughs> โอเคขุดไปจ้าขุดไปและน้ำก็จะไหลลงมาข้างล่างแบบนี้ได้นะครับโอเคไหลมาแล้วไหลมาแล้วดีมากจากนั้นถัดมา เอาตรงนี้เป็นที่ สูบน้ำเลยก็แล้วกันเนอะงั้นก็ขอขุดบริเวณข้างบนตรงนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะวางสิ่งนี้เข้าไปก็คือจะเป็นปั๊มบรรจุขวดของเหลวนะครับก็จะขอวางแทนที่ไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันโอเคขุดไปนะจ๊ะงานสร้างตรงนี้ไปโอเคดีมากทางขวาเป็นไงบ้างทางขวาก็ทำการสร้างเสร็จแล้วสร้างเสร็จเร็วดีเหมือนกันนะเนี่ยโอเคตอนนี้ผมก็จะมีอ่างน้ำล้างมือแล้วก็ส้วมหลุมอีก1อันนะครับเรื่องของอ่างน้ำล้างมือเนี่ยผมจะขอทำการปรับให้มันใช้งานก็ต่อเมื่อเราเดินทางจากขวามาทางซ้ายก็แล้วกันนะครับก็ทำการเปลี่ยนตำแหน่งกดครั้งที่1กดครั้งที่1ครั้งเดียวก็พอแล้วนะครับก็คือจะเป็นลูกศรแบบนี้มันจะเป็นการบอกประมาณว่าถ้าหากสารพันที่ผ่านมาจากทางขวามาทางซ้ายเนี่ยจะสามารถใช้งานอ่างน้ำล้างมือได้แต่ถ้าหากจากทางซ้ายมาทางขวาจะไม่สามารถใช้งานกันได้นะครับโอเคทีนี้ลำดับต่อไปก็คือเราจะต้องมีการแบ่งโซนแล้วก็ทำเป็นห้องๆไปใช่ไหมแต่ว่ามันมีนี่ขนาดนี้เนี่ยผมจะทำยังไงดีเนาะ เอาเป็นว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวผมขอย้ายบ่อน้ำกันหน่อยกันแล้วกันนะครับคือเนื่องจากว่าตัวทางซ้ายเนี่ยมันคือบ่อน้ำเน่าใช่ไหมก็ต้องมีการเว้นที่กันด้วยงั้นเริ่มทำการขุดเจาะลงไปข้างล่างก่อนเลยก็แล้วกันมาสร้างบันไดแล้วก็วางไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันแล้วก็ลากยาวลงมาเอ๊ะตรงนี้มันขุดได้ไหมเนี่ย บางจุดมันขุดไม่ได้แฮะอะไรขุดไม่ได้มันจะมีฟอสซิลเหรอฟอสซิลหินแกรนิตจะขุดไม่ได้นะครับโอเคงั้นก็พอจะเดาได้แล้วว่าเราต้องทำยังไงบ้างตรงนี้มันขุดได้ใช่ปะตรงนี้เป็นหินทรายถ่านหินอะไรตรงนี้ขุดได้งั้นก็ขุดลงมาระดับหนึ่งแล้วเราก็จะหักไปทางซ้ายตรงนี้เลยนะครับก็คือหักมาทางซ้ายตรงนี้เพื่อที่จะเจอกับบ่อน้ำข้างล่างแล้วก็ทำให้น้ำข้างบนเนี่ยตกลงมาที่บ่ออันนี้ด้วย ตอนนี้คนงานนะครับทางด้านซ้ายก็เริ่มมีการขุดเจาะลงไปข้างล่างแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีการขุดเจาะขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมต้องสร้างเรื่องเกี่ยวกับห้องนอนคือตอนเนี้ยเรามีเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำแล้วใช่ไหมต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวห้องนอนของสารพันของเรานะครับเราก็ต้องมาดูที่เรื่องเกี่ยวกับเตียงใช่ไหมเตียงอยู่ในหมวดหมู่ของการพักผ่อนแล้วก็จะเป็นเตียงแข็งอันนี้นะครับตอนนี้เรามีสารพัน3คนใช่ไหมงั้นก็ต้องสร้างเอาไว้ทั้งหมด3เตียงด้วยกันซึ่งจะขอสร้างเอาไว้ที่ชั้น2กันแล้วกันนะครับตรงนี้ผมก็จะขอเว้นเป็น4บล็อกเหมือนเดิมก็แล้วกันเนอะแล้วก็ตรงนี้ก็ทำการสั่งขุดเจาะไปจากนั้นจังหวะเมื่อกี้เนี่ยผมยังไม่ได้มีการกั้นห้องกันเลยเดี๋ยวขอดู overlay ห้องกันก่อนนะครับคือเกมนี้เป็นเกมที่ถ้าหากเรามีการสร้างประตูแล้วก็มีการแบ่งห้องเนี่ยเราจะสามารถทำให้มันกลายเป็นห้องนั้นๆได้แล้วก็จะมีการเพิ่มได้เกี่ยวกับ status ต่างๆตามห้องนั้นๆไปนะครับซึ่งในกรณีนี้เริ่มจากห้องน้ำระบบเปิดก่อนกันละกันห้องน้ำระบบเปิดบอกว่าต้องมีส้วมมีที่ชำระร่างกายห้ามมีเครื่องจักรกลขนาดเล็กสุด12ช่องนะครับตรงนี้กี่ช่องวะตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น 4 3 12 ช่องพอดีเลยเหรอโอเคถ้า12 ช่องพอดีหมายความว่าผมก็แค่ทำการสร้างประตูไปปึ้งเท่านี้ก็จะกลายเป็นห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนข้างบนตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องมีการทำมันกลายเป็นห้องนอนกันด้วยซึ่งห้องนอนอยู่ไหนวะมันจะเป็นห้องซุกหัวนอนนะครับมันต้องมีเตียงห้ามมีเครื่องจักรกลเล็กสุด12แล้วก็ใหญ่สุดก็จะเป็น64ช่องนะครับก็ทำการสั่งขุดเจาะตรงนี้ไปก่อนกันละกันเนอะจากนั้นตรงนี้ผมก็จะเว้นที่ให้เป็นประตูนะครับก็วางประตูเอาไว้ตรงนี้เลยจากนั้นก็จะค่อยๆวางเตียงกันไปทีละอันนะครับเราก็มาดูที่การพักผ่อนเลือกเป็นเตียงแข็งจากนั้นก็วางอันที่1 2แล้วก็3ไปแบบนี้ก็สามารถใช้งานห้องนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยโอเคแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันมีตัวต้น oxyfern อยู่ด้วยนะครับต้น oxyfern เป็นต้นไม้ที่มันจะกินก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็จะขับถ่ายออกมาไม่ใช่ขับถ่ายดิเพราะว่ามันจะมีการปล่อยเรื่องเกี่ยวกับตัวออกซิเจนออกมาด้วยนะครับตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันใช่ไหมงั้นก็ขอทำการ เจาะอะไรตรงนี้ลงไปข้างล่างก่อนกันละกันเพื่อให้ตัวอากาศเนี่ยมันจะสามารถไหลลงไปข้างล่างแล้วก็ไปเจอกับตัวต้น oxyfern ได้นะครับโอเคคนงานทำงานต่อไปโอ้ตรงนี้คุณเจาะแล้วเหรอคุณเจาะตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ไงต่อดีตรงนี้เห็นทีคงต้องมีการขุดเจาะข้างล่างเพิ่มเติมกันสักหน่อยนะครับเพื่อจะขยายในเรื่องของพื้นที่แล้วเนอะตรงนี้ก็ทำการขุดตรงนี้ไปสารพันจะสามารถ กระโดดขึ้นมาจากความสูง2ชั้นได้นะครับแย่แล้วผมลืมตั้งค่าอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยเรามีสารพัน3คนใช่ไหมครับผมคิดว่าอยากจะให้สารพันเนี่ยมีการแบ่งงานกันไปคนละกะไปเลยแต่ตอนนี้ทำการปล่อยไปก่อนกันละกันตอนนี้ก็จะเห็นสารพันบางคนมาเริ่มมากินข้าวนะครับแต่ว่าห้องน้ำเนี่ยมันจะใช้ได้แค่ทีละคนนะเพราะฉะนั้นอาจต้องมีการต่อคิวเข้ามาใช้ห้องน้ำกันสักหน่อยนะครับไหมครับว่าต้องมีการใช้ห้องน้ำทีนึงล้างมือทีนึงแล้วก็เมื่อว่างปุ๊บสารพันก็จะมาต่อคิวแบบนี้นะครับคือเท่าที่สังเกตมาเนี่ย ส้วมชักโครกอันนึงนะครับเราจะสามารถใช้งานได้กับสารพัน3คนในช่วงเวลาหนึ่งแบบโอเคแล้วแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวต้องมีการแบ่งกะกันด้วยนะครับแต่ตอนนี้ปล่อยไปก่อนกันละกันเนอะตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่วันที่2กันแล้วนะครับวันแรกเปิดมาก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลเหมือนกันแหละเนอะ เข้าสู่วันที่2กันแล้วนะครับมาแล้วก็เริ่มงานกันต่อเลยตรงนี้ผมจะขอทำการขุดเจาะลงมา2บล็อกแล้วก็ทำมาสูง2บล็อกเนี่ยคนงานจะยังสามารถเคลื่อนที่ไปได้อยู่นะครับก็จะขุดตรงนี้มา2ใช่ไหมจากนั้นถัดมาก็จะขุดตรงนี้ลงไปอีก2เพื่อที่จะเคลียร์ในเรื่องของพื้นที่โอเคทำการขุดไปนะจ๊ะแล้วก็ถัดไป แบ่งกะเลยไหมเดี๋ยวตอนเที่ยงก่อนแล้วค่อยแบ่งกะกันละกันนะครับรู้สึกว่าข้อความตรงนี้เยอะเหลือเกินปิดไปก่อน โอเคทำการขุดเจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะให้น้ำบริเวณข้างบนเนี่ยมันตกลงมาข้างล่างจะได้เป็นการแบ่งโซนไปเลยนะครับว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นจุดที่เราจะใช้ในเรื่องของน้ำใสแล้วข้างบนตรงนี้ก็จะมีการเปิดปล่องออกมาแล้วก็จะรองรับเรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำเน่าที่มาจากตัวปล่องเจเซอร์นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอย้ายที่บรรจุขวดเนี่ยลงไปข้างล่างก่อนกันละกันก็จะขอวางเอาไว้ตรงไหนดีวางไว้ตรงนี้ก่อนกันละกันเนอะจากนั้นก็ให้คนงานเนี่ยทำการสั่งรื้อถอดอันข้างบนแล้วก็ทำการขุดเจาะพื้นตรงนี้นะครับเพื่อให้ในเรื่องของตัวน้ำเนี่ยมันไหลลงมาข้างล่างได้โอเคเริ่มงานกันต่อเลยแล้วก็ทางขวาตรงนี้ก็ต้องมีการขยายพื้นที่เพิ่มเติมกันอย่างเร็วนะครับก็ขอทำการสร้างบันไดขึ้นไป จนถึงประมาณนี้ก่อนกันละกันเนอะต่อไปก็คือจะเป็นการขุดไปทางขวาเพื่อที่จะไปหาเรื่องเกี่ยวกับตัวปล่องภูเขาไฟเหล็กอันนี้นะครับรู้สึกว่ามันจะมีการขยับตัวด้วยเหรอเอาแล้วไง <laughs> ถ้าหากว่ามันขยับอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือภูเขาไฟเหล็กเนี่ยจัดว่าเป็นภูเขาไฟแร่โลหะที่ปล่อยอุณหภูมิค่อนข้างจะสูงมากคือมันเป็นเหล็กหลอมนะครับมันจะปล่อยเหล็กหลอมออกมาแล้วก็อุณหภูมิเนี่ย 2,500 องศาเลยนะหมายความว่ายิ่งปล่อยไปนานขนาดไหนเนี่ยเราจะยิ่งมีปัญหา <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบเข้ามาแก้ไขกันซะหน่อยนะครับก็ทำการขุดเจาะตรงนี้ขึ้นไปใช่ไหมจากนั้นผมก็จะขอเว้นห้องเอาไว้แบบเป็น4ชั้นเหมือนเดิมกันละกันนะครับตรงนี้เว้นเอาไว้4บล็อกใช่ไหมวางไว้ตรงนี้1จุด1 2 3 4วางตรงนี้อีก1จุด1 2 3 4วางตรงนี้อีก1จุดไปแบบนี้นะครับก็จะทำการขุดเจาะตรงนี้ยาวไปทางขวาเลย ในระหว่างที่ทำการขุดเจาะบริเวณข้างบนนี้อยู่นะครับเดี๋ยวจะให้คนงานบางคนเนี่ยมาเริ่มทำการวิจัยเลยก็แล้วกันก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานีอันนี้นะครับจะเป็นสถานีวิจัยซึ่งอันนี้จะทำให้เราสามารถใช้เรื่องเกี่ยวกับการวิจัยขั้นต้นได้นะครับจะได้สามารถสร้างในเรื่องของสิ่งก่อสร้างใหม่ๆต่อไปได้ด้วยโอเคทำการสร้างเจ้าสิ่งนี้ไปก่อน1อันแต่ว่าเจ้าตัวสถานีวิจัยมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มทำการผลิตไฟฟ้ากันเลยนะครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับวงล้อปั่นไฟซึ่งนี้เป็นการผลิตไฟฟ้าช่วงแรกสุดเลยก็ทำการสร้างไปก่อนจากนั้นก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่ทำการสร้างไปจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อสายไฟให้มันถึงการทุกจุดได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวคนงานครับช่วยมาเร่งงานก่อสร้างตรงนี้ก่อนเร่งเป็นงานระดับ7ไปตอนนี้แล้วเข้าสู่เวลาเที่ยงแล้วใช่ไหมเราก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับตารางเวลานะครับตารางเวลาตอนนี้มันจะเป็นแบบนี้นะก็คือในช่วงกลางคืนก็จะมีการนอนแล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานช่วงเวลาเช้าๆใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะขอทำการเพิ่มตารางเวลาใหม่เข้ามาแล้วก็จะขอทำการเลื่อนงานให้มันต่างกันสักเล็กน้อยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่มีการอาบน้ำใช่ไหมแต่ผมทำการเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพักผ่อนนะครับก็ติ๊กเข้าวนแบบนี้แล้วก็พักผ่อน2ชั่วโมงใช่ไหม2บล็อกแบบนี้ต่อไปก็จะเป็นการนอนเป็น3บล็อกแล้วก็อาบน้ำอีก1บล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็การทำงานก็จะแทนที่ส่วนที่เหลือไปทำการกดไปแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ใครมาดี เอาเป็นเบิร์ดกันละกันนะครับผมจะให้เบิร์ดเนี่ยมาอยู่ในเรื่องของกะอันที่2แทนแบบนี้โอเคจากนั้นกะที่3ต้องทำไหม กะที่3เหรอ กะที่3ไม่จำเป็นก็ได้นะครับเดี๋ยวรอดูคนงานมาเพิ่มก่อนกันละกันเนอะงั้นก็ปิดไปก่อนปึ๊ก โอเคทำการก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวงล้อปั่นไฟอันนี้จะเป็นสิ่งที่จะให้คนงานเนี่ยเข้ามาวิ่งในวงล้อเพื่อเป็นการปั่นในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้าจะสามารถใช้งานกับตัวสถานีวิจัยแล้วก็จะมีการเก็บเอาไว้ในแบตเตอรี่อันนี้ได้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยกันบ้างการวิจัยจะเริ่มจากอะไรก่อนดีซึ่งตรงนี้มันก็จะเหมือนกับที่เราเล่นๆกันไปนะครับงั้นก็ไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมแล้วเนอะเริ่มจากอะไรก่อนดี เริ่มจากอาหารก่อนกันละกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพาะปลูกขั้นพื้นฐาน จะได้สามารถปลูกในเรื่องของตัวต้นไม้แล้วก็เป็นอาหารให้กับเราต่อไปได้นะครับ โอเค คนงานครับ ช่วยมาเร่งการวิจัยนิดนึงเร่งไปงานระดับ7ไปนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ ผมอยากจะให้คนที่มาวิจัยเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ auto เพียงคนเดียวเลยงั้นคนอื่นเดี๋ยวผมจะขอทำการสั่งปิดไปก่อนกันละกันนะครับ คือถ้าหากว่าเป็นการกระบาดแบบเนี้ยก็คือจะเป็นการสั่งให้คนงานคนนั้นจะไม่สามารถทำงานนั้นได้นะครับ โอเคทำการปิดไปแล้วก็เริ่มเกมกันต่อตอนนี้ทางขวาก็ได้มีการขุดทะลุมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เริ่มเจอกับตัวภูเขาไฟเหล็กกันแล้ว เอาไงดีกับตรงนี้ รู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีการสั่นไหวใช่ไหมครับ แต่รู้สึกว่าเรื่องเกี่ยวกับเหล็กเนี่ยมันจะยังไม่ออกมา งั้นผมคิดว่าจะยังไม่ขอมายุ่งกันละกันเนอะถ้าหากมันออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิความร้อนได้นะครับ พอหันกลับมาดูอีกทีนึงเนี่ยอยู่ดีๆก็มีเจ้าตัวต้นวิดวอร์ดงอกขึ้นมาเฉยเลยนะครับ คืออันนี้มันมาจากการที่เจ้าตัวพิบเนี่ยมันมีการคาบเมล็ดมาทำการเพาะปลูกนะครับ แต่ผมก็ไม่คิดว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเรามีต้นวิชวอร์ดด้วยนะ คือต้นวิชวอร์ดนะครับเป็นต้นไม้ที่จะมีการสูดอากาศโดยรอบ แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของอุณหภูมิไปนะครับ ก็คือมันจะมีการปรับให้มันเย็นลงไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ ปลูกไว้ก่อนกันละกัน คือตรงเนี้ยเจ้าตัวพิมพ์นะครับ มันจะเหมือนกับเป็นเหมือนกับอะไรนะ เหมือนกับเป็นนักเกษตรกรรมอะที่แบบว่าถ้าหากมาเจอพื้นที่ที่แบบสามารถทำการเพาะปลูกได้ มันก็จะมีการคาบเมล็ดมา แล้วก็จะทำการเพาะปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่ประเด็นคือปลูกตรงนี้เลยเหรอ ถ้าปลูกตรงนี้ก็วางไว้ตรงนี้ก่อนกันละกัน แล้วก็ทางซ้ายตรงนี้นะครับ ผมก็เริ่มมีการวางในเรื่องของบันได เพื่อที่จะเตรียมพื้นที่สำหรับในการก่อสร้างครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้การวิจัยของเราเป็นไงบ้าง ตอนนี้การวิจัยของผมก็เดินทางไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ อีกแค่ครึ่งหนึ่งเอง งั้นระหว่างนี้คนงานอีก2คนทำอะไรกันดี ตรงนี้มันยังมีน้ำขังอยู่ใช่ไหมงั้นก็สั่งให้เขาทำการเช็ดถูไปหน่อยนะครับทำการสั่งเช็ดถูตรงนี้ไป ตอนนี้ก็อยู่ในคืนที่2นะครับ เราจะเห็นว่ามีสารพัน2คนเนี่ยไปนอนไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอีกคนนึงนั้นก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเรามีการแบ่งในเรื่องของกะเวลา แล้วก็จากนี้ไปถ้าหากมีคนที่4เข้ามาก็จะขอให้มันอยู่ที่กะที่2กันแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่วงรอบที่3กันแล้ว แล้วก็ทำการวิจัยกันต่อไปนะจ๊ะอ้าวทำการเสร็จแล้วปะโถแปลว่าเมื่อกี้เนี่ยไข่แค่นิดนึงเราก็วิจัยเสร็จกันอยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะได้อะไรมาใหม่บ้างไหนดูซิเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยอันนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถสร้างเรื่องเกี่ยวกับถาดสาหร่ายก็คือเป็นถาดที่จะสามารถใช้ในการผลิตออกซิเจน จะมีเรื่องเกี่ยวกับกองขยะรีไซเคิลที่ใช้สำหรับในการเปลี่ยนจากดินเน่าให้กลายเป็นดินได้ มีกระถางเพาะปลูกแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับกล่องอาหารนะครับ งั้นเริ่มจากสิ่งนี้ก่อนกันละกันก็คือจะเป็นกองขยะรีไซเคิลนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะให้คนงานเนี่ยเริ่มทำการวิจัยสายนี้ก่อนกันละกันนะครับ ก็คือจะเป็นการวิจัยขั้นสูงทำให้เราสามารถวิจัยในเรื่องของขั้นต่อไปได้ ก็สั่งวิจัยรอไปก่อนกันละกันเนอะระหว่างอธิบาย โอเคทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการแปรรูปนะครับ ก็จะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับกองขยะรีไซเคิล กองขยะรีไซเคิลจะสามารถนำดินเน่ามาใส่เอาไว้ได้ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนให้มันกลายเป็นดินได้ด้วยนะครับ งั้นผมก็จะขอวางเอาไว้บริเวณแถวๆนี้ก็แล้วกันนะครับ คือเนื่องจากว่าตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่จะต้องเจอกับเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะออกซิเจนเน่าเอยแล้วก็เจอกับน้ำเน่าด้วย ก็ขอให้มันอยู่ที่เดียวกันไปเลยก็แล้วกันเนอะงั้นก็ขอวางเอาไว้ ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าคงต้องมีการเปลี่ยนพื้นกันหน่อยเลยเนอะก็ขอทำการเปลี่ยนอะไรตรงนี้ให้กลายเป็นพื้นจะได้สามารถวางเรื่องเกี่ยวกับตัวกองขยะได้ จากนั้นก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินมาดูหน่อยซิแล้วก็ดูที่อาหารนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับกระบะเพาะปลูกมา แล้วก็ขอทำการวางไปเลยก็แล้วกันเนอะวางไว้ตรงนี้กี่อันดี วางยาวไปก่อนก็แล้วกัน วางยาวไปก่อนนะครับไอ้นี่อะไรเนี่ย อันนี้เป็นเฮ้ยต้นอะไร มันคือต้นอะไรครับ อ๋อ มันเป็นเห็ดนั่นเอง มันเป็น dust cap นะครับ งั้นก็ทำการขุดไปเลยก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ผมไม่ได้คิดจะปลูกอยู่แล้ว และตอนนี้ก็มีคนมาเพิ่มเป็นที่เรียบร้อย ไหนดูซิ แล้วก็ในการเล่นครั้งนี้นะครับ มันเป็น mod Minibase ซึ่งตัว mod Minibase เนี่ย มันจะให้คนงานมาแค่สล็อตเดียวนะ ส่วนที่เหลือมันจะเป็นสล็อตที่เกี่ยวกับไอเทมทั้งนั้นเลยนะครับ คือตามปกติอ่ะเราต้องมีสารพัน3คนแล้วก็ไอเทม1อย่างใช่ไหมแต่ว่าสำหรับ mod Minibase จะเป็นแบบนี้เสมอเลยนะครับ ก็คือจะเป็นไอเทม3อย่าง แล้วก็จะเป็นคนงานอีก1คน คนงานคนนี้บอกเลยว่าไม่รับแน่นอนนะครับ ส่วน3อย่างแล้วก็ข้อเสีย2อย่างด้วย โอเค ทีนี้เราจะเลือกอะไรดี มันจะมียาเม็ดนะครับ คือยาเม็ดอ่ะมันเป็นสิ่งที่จะสามารถรักษาเรื่องเกี่ยวกับเชื้อโรคอาหารเป็นพิษได้ เอาไงดี ตอนนี้ hatch เหรอ hatch เราก็มีอยู่นะ หินแกรนิตก็คงจะขุดได้อีกสักพักหนึ่ง เลือกอะไรดี เอาเป็น ยาเม็ดมาเผื่อไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าใน part หน้าเนี่ย เราอาจจะต้องเจอกับตัวเชื้อโรคอาหารเป็นพิษค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็รับไอเทมมาแล้ว1อย่าง จากนี้ไปนะครับ ก็ทำการขุดเจาะตรงนี้ แล้วก็วางเรื่องเกี่ยวกับกระบะเพาะปลูก แล้วก็เริ่มทำการเพาะปลูกในเรื่องของตัวต้นไม้กันต่อไปได้เลย แล้วก็สำหรับใน part นี้เดี๋ยวผมจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนกันละกันนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นซีรีส์ใหม่ที่ค่อนข้างจะมินิเหลือเกิน <laughs> คือเราบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวหินโดยรอบเนี่ยเราจะไม่สามารถทำการขุดได้เลย ขุดได้แค่บริเวณข้างบนที่แบบเป็นหิน abyssalite เท่านั้น แต่ที่เหลือมันเป็นสิ่งที่จะไม่สามารถทำการขุดได้ เพราะฉะนั้นในการเล่นครั้งนี้เราจะมีพื้นที่อยู่แค่นี้เท่านั้นเองนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นพื้นที่ 70 คูณ 40 บล็อกเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน